เอ๋นี่ยูกะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอเหรอ ครูคิดว่าอาจจะเป็นเพราะยูกะใส่ชุดหลายชั้นก็ได้นะ งั้นถอดออกให้หมดก่อนแล้วกันนะ ถ้างั้นเดี๋ยวครูจะหาชุดให้ยูกะใส่นะ รอแป๊บหนึ่งนะ อะ เจอแล้ว ชุดที่ยูกะน่าจะเหมาะ อะ เจอแล้ว ชุดที่ยูกะน่าจะใส่แล้วเหมาะที่สุดเลยละ แฮ่ชุดนี้ยังไงล่ะ แย่แล้วสิ ชิบหายแล้วสิ ไม่มีปัญหาหรอกยูกะ เธอเองก็วิ่งได้ไกลกว่าเมื่อวานด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะยูกะ หืม เมื่อกี้ยูกะได้พูดอะไรกับครูหรือเปล่า เฮ้ นี่ยูกะ มีอะไรหรือเปล่า ยูกะ หน้าเธอ ยูกะ ยูกะ หน้าเธอแดงไปหมดแล้วนะ เธอโอเคใช่ไหม หรือว่าหัวใจจะเต้นแรงเกินไป แต่ว่า ยูกะ หน้าเธอแดงไปหมดแล้วนะ เธอโอเคใช่ไหม หรือว่าหัวใจจะเต้นแรงเกินไป หรือว่าหัวใจจะเต้นแรงเกินไป แต่ว่า เฮ้ยูกะ แล้วเธอจะวิ่งอีกรอบทำไมเล่า ครูแค่จะไปซื้อของน่ะ พวกงานอดิเรกอะไรพวกนี้ เยี่ยมเลย ถ้างั้น วันนี้หลังเลิกงานแล้วไปช้อปปิ้งเดทกันนะ ดูเหมือนว่าจะคิดไปไกลเลยแฮะ หน่อยยูกะ ดูจูจีกับเจ้าหมาหุ่นยนต์ที่จะอยู่กับผมมันได้นะ ครูจะแทนมันเอง ขี่ครูและกระโดดซะ ไม่ต้องเป็นห่วง ทั้งที่ใส่รองเท้านี่แหละ อาซูอาซูคุณ โรคจิตพอไหมครับ